Hi guys, are you ready? Let's practice English together. วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์ Word Family A P และ O P กันนะคะ โอเค อย่างละ สาม คำนะคะ คำแรกนะคะ A P อ่ะ A P app app เอาตัว m m นะคะ มาใส่ข้างหน้า A P ค่ะ อ่านออกเสียงว่า m a p map map ก็คือแผนที่นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนเสียงจากตัว M เป็นตัว L L ออกเสียงอะไรคะอืออืออ่ะหนึ่งสองสามอือ a p lap lap ตักนะคะ โอเค และคำต่อไปนะคะก็คือใส่ sn sn นะคะ อ่านออกเสียงว่า sn sn อ่ะ โอเค one two three sn a p snap snap อ่าก็คือภาพถ่าย โอยแรงหรือสติหลุดนั่นเองนะคะคำว่า snap อ่าโอเค และ O P นะคะ O P อ่า O ออกเสียงอะไรคะ O อ P P รวมเสียงค่ะ อ P up up อ่าเอาตัว T มาใส่ข้างหน้าค่ะ T O P T O P top top แปลว่าด้านบน โอเคไหมคะ อ่าทีนี้เรามาเปลี่ยนเสียงกันนะคะ เปลี่ยนเสียงจากตัว T นะคะ เป็นตัว จำได้ไหมคะ คือตัวอักษรอะไร H H นั่นเอง อ่าหนึ่งสองสาม h o hop hop อ่าก็คือกระโดด I can hop I can hop ฉันสามารถกระโดดได้นั่นเองนะคะ hop และตัวอย่างอีกหนึ่งคำก็คือ st อ่า st ออกเสียงอะไรคะ st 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 o stop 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 แปลว่า หยุด stop อ่า นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็ฝึก หก คำนี้ออกเสียงกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ลองหาประโยคมาใส่นะคะ เช่น I see a map ฉันเห็นแผนที่ I can hop อ่า I can hop เป็นต้นนะคะ ฝึกพูดประโยคสั้นๆด้วยนะคะ เรียนรู้จดจำพูดตามนำไปใช้ kruyu ฝึกพูดภาษาค่ะ